สวัสดีครับเพื่อนเก่ง วันนี้เราจะมา
พูดดังๆครับ
รีวิวเลโก้
รีวิวแอร์เคลื่อนที่
รีวิวไอคอน
รีวิวแอร์เคลื่อนที่เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ก่อน แล้วก็ พอกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เซต แอร์เคลื่อนที่กันครับว่า มันจะเย็น หรือว่ามันจะไม่เย็นครับเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อนใช่ไหมครับน้องโปรดครับ ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนครับเดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยว ดูกันครับว่ามันจะเย็นหรือเปล่าครับโอเคครับเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อน เราก็ต่อแอร์ ประกอบแอร์ต่อแอร์ เอาท่อเข้าไปเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองปรับอุณหภูมิดูครับ ปรับอุณหภูมิดู สัก เอา23 องศาครับ เดี๋ยวลองให้น้องโปรดมา นั่งในเต็นท์ดูครับว่า จะเย็นไหมครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย พร้อม test นะครับ เดี๋ยวให้น้องโปรดลองเข้าไปนอนดูครับ เดี๋ยวไปเรียกน้องโปรดก่อนครับ เราประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้น้องโปรดมาลองมาครับเข้าไปในเต็นท์ครับ เร็วครับ ทางนี้เร็วเข้าทางนี้ครับเร็ว เข้าทางนี้เร็ว เปิดเต็นท์เข้าไปเลยครับ เปิดทางนี้ครับเปิดทางนี้เปิดทางนี้ครับ เห็นติ๊กไหมครับ เปิดเข้าไปเลยครับไปดูดิว่าข้างในเย็นไหม เปิดดีๆครับเดี๋ยวมันจะพังหมดครับ ไปครับอันนี้ต่อ2ท่อครับเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ เข้าไปดูครับว่าเย็นไหม เย็นไหมครับ ฮะ เย็นเปล่า มานี่อย่าทำอย่างนั้นดิครับ เย็นเปล่าครับ เมื่อกี้เราเปิดวอร์มไว้ประมาณ5 นาทีครับ เย็นป่ะครับ
เพื่อนๆลองเอามือจับดิ เย็นมาก
อะไรนะ
เพื่อนๆลอง เอามือจับดิเย็นมาก
อ๋อเย็นมากเลยเหรอ
ลองดู
อ๋อ เย็นมากเลยใช่ป่ะครับ
มาดู
เย็นเปล่า
มาลองต้องจับ
โอ้ เย็นเลยใช่ป่ะเย็นได้ดีครับเย็นเลยใช่ป่ะครับ โอ้ดูดิลมพัดเย็นเลยนะ ใช่ป่ะครับ ใช่ป่ะ โอ้ชอบป่ะครับ ชอบเปล่า ฮะ โอ้ เพราะว่างั้นเดี๋ยวเราเอาไปกางเต็นท์ ลองสนามจริงใช่ป่ะครับ ที่ เราจะไปกางเต็นท์กันใช่ป่ะครับ
นี่ร้าน
อันนี้คือตอน เรา test ก่อนใช่ป่ะครับว่ามันเย็น หรือเปล่าใช่ป่ะครับใช่ เดี๋ยวไปลองดูครับกางเต็นท์
คลิปที่แล้ว
ไม่บอกกางเต็นท์ไม่ต้องร้อนก็ได้ใช่ไหมครับเพราะเรามีแอร์เคลื่อนที่แล้วก็เราต้องไปหา จุด หรือว่าจุดกางเต็นท์ที่มีปลั๊กเสียบ หรือว่าปลั๊กพ่วงให้เราใช้ แอร์เคลื่อนที่ใช่ไหมครับจะได้เย็นใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราใช้เป็นพัดลมจาก power box ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็เลยลองซื้อมาลองใช้ดูครับ ฝากกดติดตามช่อง
ไม่อย่าเพิ่งปิด พ่อครับอย่าเพิ่งมัน ยังไม่จบคลิปเลย
ฝากก่อน
ฝากกดติดตามฝากไว้ก่อนแล้วก็ยังไม่ก็ปิดใช่ไหม
ฝาก ใช่ฝากกดติดตามช่อง
น้องโปรดพาเพลินพูดไว้ก่อนเหรอ
ใช่ครับพูดไปก่อนพูดใหม่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
ฝาก
ฝากกดติดตามน้องโปรดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราน้องโปรดพาเพลิน
ขอบคุณ
ขอบคุณที่รับชมครอบครัวของเรานะคะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย
ขอบคุณมากครับที่รับชมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณกดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราน้องโปรดพาเพลิน